เมื่อกี้ลาก โน้มลงมาใส่ปากอมแล้วก็ เด้งกลับแล้วก็ใส่ปากอม เอาได้ไหมอ่ะ ให้อ่ะให้อ่ะ ให้ ทำยังไง อ่ะไปดูเนี่ย ไม่กระแทกปากแตกก็บุญแล้ว น่ะดูเธอ อ่ะดูท่าน เพื่อจะมาอม ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเหรอครับ ม้านี่ก็ไม่เป็นใจเด้งหนี จะเหยียบขึ้นซะหน่อยใช่ไหมลูก เอาไม่ได้ละ เมื่อกี้ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ไปอม แล้วก็ดึงมากระแทกปากตัวเองแตกพอดี ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ ดูความคิดเขา คิดยังไงคิดได้ยังไง ไม่เอาละ เลื่อนม้ามาใกล้ๆจะได้เหยียบม้าได้ ไม่ถนัดจะเหยียบม้าขึ้น ม้าก็ดื้อ ม้าก็ดื้อชอบหนีชาลี ใช่ไหม เอา เถิบให้สิจะทำยังไง ครับ แกมาดื้อนี่ ฮะ มาดื้อนี่ครับ ไม่เอาละ